เราก็มาดูข่าวโอ้ฉันชอบข่าวนี้มากขอฉันเล่าข่าวนี้ก่อน
อืม
พวกคุณคงเห็นจากออนไลน์เดี๋ยวนี้ออนไลน์มันเร็วเนาะ
เมื่อคืนนี้ตกใจกันใหญ่เลย
เออพี่อะนั่งกินข้าวต้มฉันก็กินผัดผักกับเห็ดโอ้ฉันกินขาเห็ดเมื่อวานฉันแบบปวดท้องมากฉันไม่เอาแล้วฉันแบบ
ตอนแรกอ่ะ ขาอะไรนะขาเป็ด
ขาขาเป็ดระบาดเลยขาเห็ด
ขาเห็ดอ๋อ
คือเพื่อนฉันมาด่าฉันบอกว่าเขากินเขามีเห็ดให้กินไม่กินเห็ดไปกินขาเห็ด
อืม ขาเห็ดคืออะไรก้านมันเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่แล้วฉันฉันชอบมันมันมันไม่รู้มันอร่อย
กรุบกริบกรุบกริบเงี้ยเหรอ
โอ้ฉันกินเยอะมากแล้วปวดท้องมาก
อ๋อ
เพื่อนบอกว่าเขามีเพื่อนเป็นหมอบอกว่าเขามีเห็ดให้กินไม่กินไปกินขาเห็ดฉันบอกเออก็พวกแกเก่งแกเป็นหมอสอบเป็นหมอได้
อืม อืม
บอกว่าอ๋อใช่สิพวกเราเก่งสอบเป็นหมอได้บอกเออฉันสอบเป็นหมอไม่ได้ฉันไม่เก่งบอกมึงนอกจากสอบเป็นหมอไม่ได้ไม่เก่งแล้วมึงยังสอบนิเทศไม่ติดอีกโอ้ย
<laughs>
บุญยอดหัวเราะใหญ่เลย
โอ้ย
มึงสอบไม่ติด
เออ
แล้วปู่ว่าไงรู้ป่ะปู่บอกว่าพี่ นี่มันผ่านมาสี่สิบปีแล้วพวกพี่ยังขิงกันอยู่วะ
<laughs> บุญยอดตัวพองเลยเด
กูบุญยอด
ตัวพองเลยเด
กูสอบติดทั้งวิศวะทั้งนิเทศ เพื่อนบอกนอกจากมึงจะสอบหมอไม่ติดแล้วนิเทศมึงก็ไม่ติด
<laughs> เออ
อ๋อแต่กูทำงานเก่งแล้ววะ วันนี้ก็เลยแบบกินแต่นี่กินแต่ผักอืม เออนี่ไงไม่ได้ดูข่าวไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยว user เดี๋ยวรู้เรื่องแน่คือเมื่อคืนนี้เราก็นั่งนั่งนั่งคุยกันวางแผนคือเราจะปรับปรับปรุงใหม่อะนะหน้าตาเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะต้องเอ่อ ประชุมกันแล้วจะปรับหน้าตาหน้าจอใหม่อะไรใหม่ก็ไล่ไล่ทำเมื่อเดือนพฤศจิกาธันวาเราต้องทำงานเดือนธันวาด้วยนะก็คุยกันทีนี้ก็ในระหว่างนั้นเนี่ย ในโลกออนไลน์
อืม
เราเริ่มจากแม่แต๋มอะแม่แต๋ม เพจแม่แต๋มขึ้นมาก่อนเลยว่าเขาขึ้นสองสามบรรทัดก่อนว่า วันนี้มีคนบุกเข้าไปในขบวนเสด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีไอ้เราว่าว่ายใหม่ก็เหรอ พวกนี้มาอีกแล้วเหรอแล้วก็ดูว่าเอ๊ะพระเจ้าอยู่หัวทำอะไรก็พอดีมีทีวีอยู่ข้างหน้าเขาก็มีทีวีทีวีเขาจะไม่ได้ทำเรื่องนี้อะเนาะ
อืม ครับ
ข่าวในพระราชสำนักก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็พระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์แล้วก็มีคณะผู้ติดตามเราก็ดูโอ้พระราชินีงามงามทรงสง่างามมากเพราะวันปิยะคือสีชมพูใช่ไหมท่านก็ส่งชมพูสวยแบบท่านงามงามจริงๆเราก็ดูแบบท่านก็เดินงามแล้วเจ้าฟ้าสิริวัลก็งามงาม เออเราก็เห็นแล้วนี่เนี่ยดูเลยชอบไหม คือทุกคนชมพูหมดเลยคือมันคือความที่ความงดงามอ่ะ ทีนี้ดูร่มร่มนะถ้าร่มในหลวงเนี่ย คือสีเหลือง แล้วก็ม่วง แล้วก็ตามสีสีของพระองค์ประจำพระองค์ใช่ไหมข่าวเมื่อคืนน่ะเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่ข่าวในโลกออนไลน์อีกข่าวหนึ่ง
อ่า อันนี้ข่าวทางการ
อันนี้ข่าวทางการข่าวในโลกออนไลน์คือขณะที่ท่าน
ข่าวทางการพระราชพิธีอ่า
ดำเนินพระราชกรณียกิจในวันปิยมหาราชแล้วเสร็จขณะที่กำลังจะเสด็จขึ้นรถพระที่นั่ง
ครับ
ก็ปรากฏว่ามีชายใส่เสื้อสีชมพูคนหนึ่งอ่ะไปดูชายใส่เสื้อสีชมพูคลิปชายใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยก็วิ่งถลาฝ่าดงองครักษ์เข้ามา แล้วเป็นคลิปที่แบบไวรัลมากเราก็เห็นคลิปเนี้ยตอนนั้นก็มันไม่รู้เอ๊ะอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่วิวิคลิปชายชมพูตอนวิ่งข้างหลังไงก็บอกแล้วว่าให้เลียง
เอาตอนวิ่งอ่ะตอนวิ่งอ่ะ
ก็พูดแล้วว่าคลิปแต่ละคลิปให้ดูดูดูแล้วก็เรียงกัน ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่เนี่ยเบรกหนึ่งเซเบรกหนึ่งเซ มันต้องอะไรนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือตอนแรกฉันนึกว่าอะไรรู้ป่ะฉันเห็นคลิปนี้เราก็ไม่รู้เรานึกว่าเป็นคลิปองครักษ์วิ่งเข้าไปทำอะไรเปล่าเขาคือชุดชมพูเนี่ยเหลืองหันมาปักเห็นไหมหันมากลางแขนพระราชินีก็หันมาพระเจ้าอยู่หัวหยุด แล้วก็มีคนมากราบทูลพระเจ้าอยู่หัว ว่าเกิดอะไรขึ้นยังไม่ขึ้นรถนะยังไม่เกิดยังไม่ขึ้นแต่จะเห็นว่าพระราชินีหลังจากที่ต้องอยู่เยื้องพระเจ้าอยู่หัวมาสามสี่เก้าเนี่ยท่านมาข้างขวาเลย
ครับ
ท่านเสด็จมายืนข้างขวาเลย นะแล้วซ้อนอย่างนี้เลยนะฮะ คือวิธี body language เนี่ยบอกได้เลยว่าพระราชินีทรงทำหน้าที่องครักษ์
คุ้มกันมาคุ้มกันพระองค์เพื่อองครักษ์
เออ แล้วก็เราก็คุยแล้วจะเห็นว่าพระเจ้าอยู่หัวก็จะยกพระหัตถ์
อืม
สองสามครั้ง และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นคลิปว่า สมเด็จพระราชินีเนี่ยท่านทรง หันหลังแล้วก็เดินไปยังจุดหน้าที่เกิดเหตุ
อ่าเดินไปยังอ่า
พอเดินไปจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคลิปแรกๆเนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรเราดูที่ร่มสีม่วงประชาชนบัง เราจะเห็นร่มสีม่วงเนี่ยเคลื่อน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 แล้วหยุด
อ่า
และแล้วร่มสีม่วงเนี่ยหยุดหยุดสักพักใหญ่ๆแล้วร่มสีม่วงก็กลับมาแล้วจะเห็นพระราชินีกลับมาทูลพระเจ้าอยู่หัว เนี่ยทูลพระเจ้าเนี่ยเนี่ยไปเลย
อ่าเนี่ยพระดำเนินไปแล้ว
และเห็นไหมพระตอนที่พระราชินีเนี่ยเสด็จเนี่ย เนี่ยนะตอนที่ท่านท่านจะเสด็จเนี่ยนะพระท่านทรงผ้าถุงนะและรองเท้าส้นสูงนะนี่ไงไปดูเหมือนให้ท่านไปดูอะไรเงี้ยนะเน่เน่ไปพยักหน้าไปเธอดูพระราชินีนะ ท่านนงองอาจมากอ่ะ
อืม
การที่แบบเสด็จโดยผ้าถุงเนี่ยนะและรองเท้าส้นสูงเนี่ยอย่างกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวและยิ้มด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ตื่นตระหนกใดๆเลยเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างปกติ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างจัดการได้แล้วไปริ้วๆเลยนะเห็นไหมว่าคนเดินตามอ่ะ
อืม
เราจะเห็นความริ้ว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 ทางนี้ก็เอ่อพระเจ้าอยู่หัวก็ยืนมอง พอไปทางนู้นปุ๊บ เราก็จะไม่เห็นละคลิปแรกๆเห็นแต่ร่มสีม่วงหยุดเดี๋ยวนั้นร่มสีม่วงก็กลับมากลับมาก็มาทูลในหลวงแล้วก็ถอนสายบัวจากนั้นท่านก็ขึ้นไป ทีนี้เรามาไล่ดูเหตุที่เกิดขึ้นอ่ามาไล่ดูกันนะ อ่าอ่าเพนอ่าเบงหนึ่งเพลงหนึ่งไปแล้ว มันคือเหตุในอ่าเบงหนึ่งอ่าเบงหนึ่งข่าวสองนะ นี่คือท่านผู้หญิงและคุณหญิงทั้งสามเนี่ยนะคะและนี่คือเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์ นะและนี่คือพระเจ้าอยู่หัวซึ่งยืนอยู่ท่านยืนยืนประทับอยู่พระองค์เดียวเลยนะร่มสีม่วงหายไปเห็นไหมอ่าหายไปหายไปองค์เดียวเลย
ครับ
เป็นภาพเหตุการณ์เล็กๆณพระลานพระราชวังดุสิตคือเป็นภาพแห่งความยิ่งใหญ่คุณธราวุฒิฤทธิ์อักษรเนี่ยเขียนนะดีมากเลยเป็นภาพแห่งความยิ่งใหญ่ของพระเมตตาคือคลิปคลิปเนี่ยตราตรึงหัวใจผู้คนนะถ้าใจไม่หยาบจนเกินไปนะอ่าเนี่ยนะและนี่คือท่านท่านไปจัดการเธอดูนะเธอดูวิธีนะ
อืม
เธอดูความความความเนี่ยไม่ bye bye โบกมือ bye bye เอ่อ ดูวิธี organize ของพระราชินีเนี่ย เนี่ยนั่นคือชายใส่เสื้อสีชมพูที่วิ่งพรวดพราดเข้ามา เห็นไหมแล้วอยู่ใกล้ด้วยนะ ไม่ได้อยู่ไกลเลยนะ แล้วจะเห็นทหารหญิงข้างหลังไหม คือเตรียมพร้อมทหารชายข้างหลังเห็นไหม ชุดสีแดงชุดทหารแดงข้างหลังและเห็นเห็นทหารข้างรอบนอกไหม เห็นข้างรอบนอกไหมชุดดำ
อืม
คือทุกคนทุกคนทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะจะยืนยืนกันเฉยๆเนาะหรือนั่งกันเฉยๆเนาะ คือ เมื่อเมื่อเมื่อหลังจากประกอบพิธีเสร็จแล้วเนี่ยมีชายคนหนึ่งวิ่งจะพยายามเข้าประชิดติดพระองค์นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
อืม
เนี่ยชายคนเนี้ย
ครับกำลังก้มก้มกราบท่านอ่ะนะอืม
อ่า อ่าอ่าจะเห็นจะเห็นอ่าองครักษ์องครักษ์ไหม
ครับ
อ่าคือทุกคนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่และพระราชินีเองก็ใช่ก็ใช่จะย่อย
พร้อม
คือท่านแบบ
เมื่อกี้ท่านน้อมพระวรกายลงไปด้วยลงไปรับด้วยเนี่ยนะใช่ไหมอืม
กล้าหาญชาญชัยมาก ฉันยอมฉันยอมรับเลยว่าพระราชินีกล้าหาญชาญชัยมาก คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยตอนที่เราเห็นที่ท่านแบบโบกไม้โบกมืออ่ะนู่นนั่นนี่แล้วท่านแบบท่านเอามือสะกิดพระราชินีอ่ะคือรับสั่งให้พระราชินีอ่ะเสด็จไปตรัสถามชายคนนั้นว่าเขาถูกสุขเป็นถูกทุกสุขเป็นอย่างไร คนที่วิ่งมาหาพระองค์ในขณะกำลังเสด็จขึ้นรถยนต์พระที่นั่งเนี่ยอยากรู้ว่าทุกข์ร้อนอันใดประสงค์จะถวายฎีกาหรือเปล่าและกำชับว่าอย่าให้ใครทำร้ายชายผู้นั้นให้ดูแลด้วยความเมตตา คือเป็นรับสั่งสั้นๆอย่าทำร้ายให้ดูแลด้วยความเมตตาเขาอาจจะมาถวายฎีกา
อืม
แล้วก็พระราชินีก็เดินไปถาม คือ ใครต่อใครที่อาจจะมองเห็นชายที่วิ่งเข้าใกล้พระองค์เป็นเรื่องภัย เรื่องอันตรายไม่เหมาะสม แต่ดู อากัปกิริยาที่พระราชินีเนี่ย ทรงกระทำต่อชายผู้เนี้ย เราจะเห็นไปด้วยเต็มไปด้วยคำว่าพระเมตตา ท่านมองเห็นชายคนหนึ่ง คนไทยคนหนึ่ง
ครับ
ประสงค์นิกรคนหนึ่ง เพียงแต่ต้องการอยากเข้าใกล้ด้วยความรักด้วยความศรัทธาอยากถวายฎีกาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ท่านเดินไปถามเลย
อืม
ต้องการอะไร ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ากันเขาไว้กันเขาไว้อยากเอามาใกล้เราเดินไปถามเลยต้องการอะไรด้วยรองเท้าส้นสูงสี่นิ้วนะอ่า ชายผู้นี้มาจากร้อยเอ็ด ไม่มีเจตนาร้าย ปรากฏว่าเมื่อเขาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ดีใจร้องไห้กลั้นไม่อยู่ เขาอาจจะดูเป็นคนธรรมดาเป็นคนบ้าใบ้ในสายตาบางคนน่ะนะ แต่ จริงๆแล้วเขาก็คือคนคนหนึ่งที่อยากเข้าใกล้ เขาชื่อบุญหารรักษาทรัพย์อายุ สี่สิบสอง ปี สัญชาติไทยเป็นคนร้อยเอ็ดทำงานในกทม แล้วตรวจสอบข้อมูลเนี่ยพบประวัติเคยเข้างานผ่านจุดคัดกรอง หก ครั้ง
แสดงว่าเข้ามารับเสด็จแบบเนี้ยหกครั้ง
เข้า มารับเสด็จหกครั้ง
อืม
ไม่พบว่าจะมีการถวายฎีกา ประวัติการรักษาโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาไม่มีประวัติอาชญากรรม พระราชินีทรงเมตตาให้สอบถามรายละเอียด พอสอบถามเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บ บุญหารก็ก้มกราบพระบาท อืม เนาะ
อืม
สิ่งที่เห็นคือท่านสอบถามบุญหารกราบ แต่สิ่งที่พี่เห็นคืออะไรรู้ไหม พี่เห็นคือ อันความรักอ่ะ อันความรักความเมตตา ความกรุณา ความปราณีพระราชินี
อืมเนี่ย
ฉันเห็นสิ่งนี้นี่คือภาพมุมสูง
เนี่ย อ่า
อืม บ๊ายบายแล้วท่านชวนชอบบ๊ายบาย
อ่า มันมีมีมีบางคลิปของบางกล้องเนี่ยนะครับได้ยินเสียงเล็กๆเบาๆนะพี่ปอง
ว่า
ที่พระราชินีเนี่ยได้ตรัสกับชาย เสื้อสีชมพูเนี่ยนะครับ จับความแล้วมีคนจับความแล้วมาโพสต์บอกว่า ประมาณว่าบอกพี่พี่เขาก็ได้บอกคือถ้ามีอะไรเนี่ยบอกพวกพี่ๆองครักษ์เขาก็ได้
อ๋ออ๋อฮะ
จะได้ไม่ต้องวิ่งมาพี่เขาตกใจอ่าที่ท่านบอกเออเนี่ยนะมีอะไรก็บอกพี่เขาไป
เออ เออเออ เออมีอะไรก็บอกพี่ๆเข้าไป
อ่า
จำได้ไหมสมัยก่อนตอนรัชกาลที่เก้าเนี่ยสมัยก่อนเขาจะไม่ให้ไปถวายฎีกากับพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ใช่
สมัยนั้นอะนะสมัยที่มันยังแบบเหตุการณ์มันยังไม่เสถียรอะมีคนวิ่งตุบตุบตับแล้วพระราชินีอ่ะพระพันปีอ่ะก็ไปบอกกับสมเด็จพระเทพกับฟ้าหญิงอ่ะบอกว่าไปดูซิ
ครับ อืม
ไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏอิลุตุบตับคือเขาไม่อยากที่จะให้ชายคนนั้นเอาจดหมายน้อยไปให้ในหลวง
อืม อืม
ปรากฏว่า สมเด็จพระเทพอะไปเอาจดหมายน้อยนั้นเอามาให้พระพันปีได้อืมถวายฎีกาภาคใต้อืม
อ่า นี่ไงคือใครที่บอกว่าสถาบันกษัตริย์ไม่ปรับตัวเนี่ยนะ
ค่ะ
สถาบันเนี่ยปรับตัวโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกให้ปรับเลยนะพี่ปอง
ค่ะ
สมัยรุ่นปู่ย่าตายายเราเนี่ย เราไม่สามารถถ้าถ้าเราเคยได้ยินเขาเล่ากันเนี่ยนะ
ค่ะ
เวลาในหลวงเสด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสมัยก่อนนู้นเนี่ยนะ ต้องก้มหน้ากันหมดเลยนะ
ค่ะ ใช
เอ่ อเดี๋ยวนี้สบายมากเลย
อดิศรอดิศรบอกว่าจะบอกได้ไหมว่าเกิดเรื่องอะไรกี่โมงอดิศรเขาเล่ามาตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าถ้าอดิศรไม่เข้าใจอดิศรไปถามแม่ กลับไปดูดนมแม่ไปเอออย่ามาละลานในที่นี่เลยเพราะว่าเจ้าของบ้านที่เนี่ยปากจัด
เออ
เออบ้านอยู่หน้าตลาดอ่ะ
ก็ไล่เรียงมาเป็น
เออ
step step แล้ว
ใช่คือทีนี้เนี่ยนะคะไปดู ไปดูเบรกหนึ่งสามคลิปเต็ม ตั้งแต่ต้นจนถึงกลับคลิปเต็มๆเลยไปดูคลิปเต็มๆไปดูเบรกหนึ่งสามนะจ๊ะไปดูเบรกหนึ่งสามไปดูคลิปคลิปที่ตั้งแต่แรกเลย นี่คือคลิปงานตั้งแต่แรก ที่ลานอะลานพระบรมรูป เนี่ยที่ว่าขัดก่อนมีงานอะวางเงาวาววับเลย วาววับเลย ไปแบบไปไปเข้าทรงขอหวยไปไหว้
วันอะไรนะวันอังคารใช่ไหมที่เขาไปไหว้กันน่ะ
เออใส่เสื้อสีชมพูเข้าทรงขอหวยไหว้แล้วก็ถึงพอ
แล้วก็ดอกมงดอกไม้อะไร
พอถึงสองพอถึงตอนมิถุนาสองสี่เจ็ดห้าก็ต้องไปไหว้หมด
อืม
เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย
อืม
พอเนี่ยพอเข้าไปเป็นลานพระราชวังดุสิตนะสวยมากเลยเนาะอ่ะไปทีนี้ผ่านผ่านสี่ไปเนาะไปดูเบรกหนึ่งห้า เอ่อมาจากคุณสถาพรแก้วสกุลนั่นแหละค่ะพระราชินีเนี่ยนะคะก็ ก็ยืนต่อหน้าเนี่ยอันนี้อีกมุมหนึ่งเป็นอีกมุมอีกอีกกล้องหนึ่งนี่เราเอามาทุกกล้องเลยนะที่บอกว่าทีหลังมีอะไรก็บอกพี่ๆเขาเขาตกอกตกใจเออแล้วดูท่านกล้าหาญมาก
อีกกล้องหนึ่งอืม อืม
ความรักความเมตตาความปราณี ความเป็นพระราชินี ทรงทำหน้าที่ครั้งนี้คือ handle สถานการณ์นี้ได้ดีมาก
อืม
ด้วยความรัก แล้วเดินตอนเดินมาตรงจุดนี้คิดดูว่าไกลนะไกลนะเดินมาแล้วยิ้มแล้วคนจำนวนมากที่ลานอ่ะ ไม่มีใครรู้เลยเพราะว่าอะไรยังตะโกนทรงพระเจริญทรงพระเจริญกันอยู่เลยอ่ะ
อ่าอ่า เออได้เสียงเสียงจะบอกทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ เอ่อทรงยืนนิ่งแล้วพี่น้องทรงประทับนิ่งแล้วแล้วพระราชินีเดินลิ่วเลยแล้วเดินลิ่วมากเพราะเราเห็นจากล่มที่เดินตามอ่ะซอยเท้าลิ่วเลยเพราะพระองค์เดินเร็วมากนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
ไม่รู้ว่า เออ ราชินีเดินเดินไปทำไมอะไรยังไงเออ อ่า
ภาพมุมสูงเราก็ดูกันไปแล้วเนาะภาพมุมสูงเนี่ย ท่านก็คุยคุยด้วยคุยด้วยความเป็นมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกันน่ะ เอ่อ บรรดาด้อมส้มทั้งหลายคงดิ้นน่ะนะอืม จะล้มยังไงวะเนี่ย
อ่า
<laughs> เจอเจอเจอคลิปนี้เราจะล้มยังไงวะเนี่ยนะคะนี่ก็ เป็นภาพความประทับใจนะคะ ครั้งที่สองแล้วคุณอัมพรอมาตยกุลบอกนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้และเห็นไหมว่าสองครั้งพระราชินีทรง handle ได้อย่างดี ครั้งแรกเนี่ยประชิดติดรถเลยนะ
อืม
เราอะยังยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทหารตำรวจแถวนั้นจึงปล่อยให้ประชิดติดรถได้ขนาดนี้แต่ท่านแบบนิ่ง ไม่มีไม่มีสักแววตาสักนิดหนึ่งเลยที่จะตื่นกลัวนิ่งแล้วคิดดูว่าข้างๆคือเจ้าฟ้าทีอืม ใช่ไหม พระราชินีทรงงดงามมากปรับตัวคุณลีเว่น เอ็กซ์ สาม บอกว่าปรับตัวแบบน่ารักมากเห็นแล้วเราก็น้ำตาไหลคนไทยสมัยโบราณต้องอิจฉาคนไทยสมัยนี้ เอ่อเคยไปลานพระรูปตอนดึกเอาหูแนบพื้นจะได้ยินเสียงฝีเท้าม้าดัง โอ้ยอันนั้นก็แหมก็ พระราชินีทรงวิ่งเออใช่ทรงเดินเร็วๆเกือบวิ่งเลยอะทั้งๆที่สวมรองเท้าส้นสูงนะอืม ชายผู้นี้ทำผิดเพราะวิ่งไปหาโดยไม่มีใครรู้ใช่ ใช่ชายผู้นี้ทำผิดแต่ว่าเขาไม่ได้โดนอะไรเลยมีคลิปวิ่งด้วยค่ะอ๋อเหรอคะ หาไม่เจอเลยคลิปวิ่ง เห็นแต่ว่าเห็นแต่ล่มเนี่ยริ้ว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 อย่างนี้เลยแล้วล่มก็หยุด
ร่มหยุดแปลว่าท่านท่านหยุด
อ่าท่านท่านคุยละพอตัดภาพมาอีกภาพหนึ่งท่านคุยละแล้วสักพักหนึ่งล่มก็กลับมาปั๊บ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 ก็กลับมาก็ไปถวายถวายในหลวงว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เออเรารักมากเราเห็นเราชอบเรารักมากเรารักพระราชินีมากใครมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ใครมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ในใน Top Chat ของเรานะคะ เอ่อตอนกลับวิ่งด้วยเออไปดูภาพตอนกลับสิ ว่าท่านวิ่งตอนที่มีคนวิ่งมาพระราชินีเดินมาข้างในหลวงไว้มากใช่ ใช่ตอนที่บอกมีคนวิ่งมาพระราชินีจากข้างหลังอะเดินมาด้านขวาเลยปั๊บเลยเร็วมากเลย วิ่งขากลับค่ะพี่ปองมีคลิปวิ่งด้วย ท่านวิ่งค่ะเดี๋ยวหาคลิปวิ่ง มีคลิปวิ่งวิ่งตอนกลับ ทำไมการอารักขาหละหลวมคิดเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่อยากพูดเนาะ ทรงวิ่งกลับมาหาพระเจ้าอยู่หัว ทรงสตรองมาก หาอยู่หาอยู่ พระราชินีวิ่งหาอยู่หาอยู่ มีทรงหอบนิดหนึ่งแต่ยิ้มตลอด คลิปวิ่งผ่านเร็วมาก ท่านวิ่งตอนกลับหาอยู่จ้ารู้แล้ว ปีนี้ท่านวิ่งสี่สิบสองกิโลเมตรงานวิ่งสามสิบเดือนสิบสองเดือนสิบเอ็ดค่ะ อ๋อคลิปแบบไม่บอกในหลวงว่าพี่ไม่ต้องมา
อืม
แม่เธอได้ยินเลยเหรอ อ๋อคุณอรวรรณเต็นท์บล็อกหนึ่งนั่งอยู่ที่เต็นท์บล็อกหนึ่งค่ะ กึ่งวิ่งกึ่งเดินกลับมา
ทรงพระเจริญ
นี่ไง
ทรงห่วงใยประชาชนนะคะ คือเขามีอะไรเพื่อที่จะได้มาทูล
เนี่ยเนี่ยอันนี้ล่มนี่แหละ เนี่ยวิ่งเออ
อ๋อเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่ง
สมเด็จวิ่ง
วิ่ง
เดินบ้าง
มาทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเขามีเรื่องอะไร ถึงจะวิ่งเข้าหาพระองค์ แสดงว่าเขาทุกข์มาก ถึงต้องมาวิ่งรายงานนะคะ พระองค์ไม่ได้ละเลย
ดุจทหารกล้ามาก
โอ้ท่านเป็นราชองครักษ์นะคะ มาถวายรายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
อ๋อใช่เมื่อกี้ก็ส่งไปให้ดู
เมตตามากเนี่ยนะคะ ไม่ได้ปล่อยผ่านเลยนะคะ พระราชินีนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทหาร เห็นไหมคะ ส่งถวายรายงานนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ๋อ อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้ย ซาบซึ้งอ่ะ ท่านห่วงประชาชนมากเลยอ่ะ โอ้ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ทรงพระเจริญเพคะ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เอากลับไปดูตอนวิ่งอีกทีกลับย้อนกลับดูตอนวิ่งอีกที
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นสั่นไปหมดเลยนี่เรื่องจริงนะคะนี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้สมเด็จพระนางเจ้าเห็นไหมคะเห็นเห็นพระกศสีม่วงไหมคะ โอ้คุยคุยกับประชาชนคนที่วิ่งเข้าคือพอดี พอดีว่าตอนที่วิ่งเข้ามาดิฉันก็ไม่กล้าจับภาพนะคะกลัวจะแพร่ภาพไม่ได้แต่ว่านี่พระองค์ให้แบบว่าอยู่เลยนะคะนี่เรื่องจริงนะคะรายงานโอ้พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะนี่เป็นเรื่องจริงมากเลยนะคะโอ้ไม่ทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะนี่พระนางเจ้าก็สมเด็จนะคะเสด็จกลับแล้วนะคะโอ้ทรงพระเจริญไหมคะ ทรงพระเจริญ ทรงห่วงใยประชาชนนะคะคือเขามีอะไรเพื่อที่จะได้มาทูล สมเด็จวิ่งมาทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเขามีเรื่องอะไรถึงจะวิ่งเข้าหาพระองค์แสดงว่าเขาทุกข์มากถึงต้องมาวิ่งรายงานนะคะพระองค์ไม่ได้ละเลย
คือเห็นเห็นคือหนึ่งความเป็นผ้าถุงเนาะ สองความเป็นรองเท้าส้นสูงอ่ะ ท่านวิ่ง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 กลับมาไม่ให้ในหลวงรอนานกลับมาแล้วก็แบบพูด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 เสร็จแล้วปุ๊บจัดระเบียบร่างกายใหม่เป็นพระราชินี แล้วเดินเสด็จตามเออคือฉันรักมากฉันชอบดูมากชอบดูพระราชินีมาก
ดูเฉยๆก็มีความสุขกันนะอ่า
ใช่ใช่เนี่ยดูถวายรายงานนะยืนตัวตรงถวายรายงานเลยนะอ่าถอดใส่บัวด้วยจ้า
อืม
ฉันชอบมาก
มารยาทท่านแบบแต่ละพิธีการแต่ละช่วงตอน
อืม
อิริยาบถเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างอืม
อืม เวลาไหว้พระนะสวยมาก งามมากเนี่ยเป๊ะมากแล้วกลับมาจัดระเบียบร่างกายพระนุ่งแล้วกลายเป็นพระราชินีอีกครั้งแล้วเนอะ <laughs> จากเมื่อกี้เป็นราชองครักษ์กลับมาฉันรักมากฉันแบบฉันชอบมากอืม มีคลิปองครักษ์ป้องกันให้เห็นแล้วอืม เอาละก็จบเรื่องพระราชินีแล้วนะเป็นเรื่องที่อยากเล่ามากตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบอกโอ้โห เธอ เก่งจริง นั้นลานพระราชวังดุสิตเนี่ยสวยจริงๆเอ้าเราเห็นมาตอนที่สวนสนามไง
อืม
ท่านสวนสนามไงแข็งแรงไหมล่ะ
ตอนไอสาบานตนแบบพิธีสละธงชัยเฉลิมพลน่ะ
เออสวนสนามราชวังล้มอ่ะเออแล้วตอนที่ขึ้นบนรถน่ะ
อืม
ยืนจับมือเดียวนะ เธอเธอยืนจับมือเดียวไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> มีล้ม
<laughs> มีล้มนะมีล้มมีเซมีเอียงนะนี่ตัวตรงแนวเลยอ่ะแต่โหแต่ว่าท่านแข็งแรงมาก
เออ แล้วก็เวลาท่านเปล่งเสียงอะนะกองทหารผสมปุ๊บโอ้โหแบบ
ใช่เนอะ เออเนอะเนอะเนอะ
ที่สุด
เนอะ คือเป็นจังหวะจะโคนอ่ะคือไม่ได้ตะเบงอ่ะเนาะอืม
องอาจองอาจ
เสียงมีพลังมากชอบมากทรงพระเจริญ ดีฉันชอบฉันชอบฉันชอบอ่ะฉันชอบเอาละ